ดาวน์สี่แสนนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แต่เช้าเลยลูกค้าโทรมาหาพี่หน่อยนะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามว่าพี่หน่อยเนี่ยหนูอ่ะไปจัดไฟแนนซ์มามีเงินดาวน์ด้วยนะ แต่ทำไมถึงจัดไม่ผ่านก็สอบถามลักซักไซประวัติมานะคะ ก็ได้ความมาว่าลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ อยู่ต่างจังหวัดร้านใหญ่เลย statement เดินบัญชีเดือนหนึ่งเป็นเป็นล้านนะคะ ไปยื่นกู้ซื้อรถป้ายแดงยี่ห้อหนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่ได้ติดประวัตินะคะ ไม่ได้ติดประวัติไม่มีเครดิตอะไรนะคะ มีเงินเดินบัญชีมี statement และมีเงินดาวน์สี่แสนบาทนะคะ ไปทำเรื่องยื่นกู้ซื้อรถป้ายแดงนะคะ แบรนด์หนึ่งนะคะหนึ่งแบรนด์ ตอนไปเนี่ยไปยื่นเสร็จยื่นแบงค์แรกนะคะ ยื่นยื่นไฟแนนซ์แรกเนี่ยให้เงินอ่าเซลล์แจ้งว่าพี่จัดไม่ได้นะคะเอ่อบุคคลติดตามพี่เนี่ยมีติดอ่าโดยตรงกับของไฟแนนซ์นี้ ลูกค้าก็แบบเออแล้วทำไมไม่ไม่ ไม่รู้หรอเพราะแจ้งหมดแล้วทุกอย่างนะคะ เสร็จปุ๊บเรียกไปจัดแบงค์ที่สองจัดใหม่อีก พอจัดแบงค์ที่สองเสร็จปุ๊บแบงค์บอกจัดไม่ได้นะคะ เพราะลูกค้ามีแท็กซิ่งจากครั้งแรก ลูกค้าก็แบบ เออ มันทำไมมันยังไม่ได้อีกติดแบ็คลิสก็ไม่ได้ติดประวัติก็ไม่ได้มีเป็นเพราะติดแท็กจากครั้งแรก ครั้งที่สามยังเชื่อเซลล์ให้เซลล์ทำงานให้อีก ครั้งที่สามไปจัด ไฟแนนซ์ก็บอกจัดไม่ได้นะคะ ติดติดแท็กสองที่จากสองครั้งแรก ลูกค้าแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอ่ะ เงินดาวน์มีดาวน์สี่แสนแต่เซลล์จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าไม่ผ่าน ลูกค้าโทรมาแบบหนูก็ไม่รู้หนูติดอะไรหรือเปล่า ถามธนาคารก็บอกประวัติไม่ได้ติดอะไรค่ะ แต่ติดแท็กซิ่ง นี่แหละค่ะกำลังจะบอกว่าลูกค้านะคะที่จะยื่นกู้ซื้อรถเนี่ย มีเงินดาวน์อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รถนะคะ คุณไปเจอเซลล์จัดไฟแนนซ์ไม่เป็นดูสิสามที่สามครั้งทำลูกค้าติดแท็กซิ่ง แล้วตอนนี้ต่อให้มีดาวน์สี่แสนก็แก้งานยากพอสมควรเลยนะคะ กับการซื้อรถหนึ่งคัน แต่ถ้าคุณเจอเซลล์ที่จัดไฟแนนซ์เป็นเนี่ย พี่หน่อยเชื่อว่าเคสเนี้ย มารอบเดียวอะจบแน่นอนดาวน์สี่แสนไม่ติดประวัติไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดแท็กซิ่งเจ้าของกิจการจดทะเบียนการค้า statement เดินเป็นล้าน ยังไงก็ต้องจบ แต่เชื่อไหมไปจัดแล้วไม่จบสามครั้งลูกค้าแบบโอ้โหหนู ไปต่อไม่เป็นเลยพี่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะพี่หน่อยก็ให้คำปรึกษาไปสุดท้ายก็ลูกค้าก็ ต้องบอกว่าแนะนำให้หยุดไว้ก่อนเลยนะคะพี่หน่อยเองก็ไม่อยากให้ยื่นกู้อะไรอีกทิ้งนิ่งๆก่อนนะคะ สักหกเดือนนะคะแล้วค่อยกลับมายื่นกู้ใหม่ อันนี้จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดฝากลูกค้านะคะ ถ้าคุณจะซื้อรถหนึ่งคันนะคะ แล้วคุณยังไม่มั่นใจในตัวเซลล์มากพอเนี่ยศึกษาคนขายดีๆนิดนึง ส่วนใครอยากมาเป็นลูกค้าพี่หน่อยนะคะ เรื่องพวกนี้จะไม่เกิดกับคุณแน่นอนเพราะพี่หน่อยชำนาญเรื่องการจัดไฟแนนซ์มากๆค่ะ ติดตามกันต่อนะคะ